วันนะครับแต่เขาบล็อกเบอร์นะเรียนสั่งรักถูกต้องแล้วครับคุณต้องเรียนสั่งรักครับถ้ายังมีการพูดคุยกันอยู่ให้เรียนสั่งรักครับนะครับแม้ว่าเขาบล็อกแล้วแต่เขาบล็อกแต่เบอร์ไงแต่ไลน์ไม่ได้บล็อกเนี่ยให้เรียนสั่งรักครับ คุณต้องมีวิธีการพูดให้เขาโน้มน้าวใจตัวเองกลับมาชอบคุณครับ คุณต้องมีวิธีการพูดครับหนึ่งในนั้นคือคุณต้องขายฝันครับ สมมุติครับ คุณจะยกตัวอย่างไงเดียนะครับไม่มีอุปกรณ์ตรงนี้ด้วย โลกใบนี้เนี่ย จริงๆแล้วมันคือการขายฝัน มันคือการขายไอเดียให้อีกฝั่งเชื่อ สมมุติอ่ะ คุณอยากขายอ่ะช้อนละกันนะช้อนกาแฟช้อนเนี้ย ครูเอามาไล่เนี่ยครูบอกอันนี้มันสวยมากมันพรีเมียมมากครับคุณผู้ชม มันมาอันนี้ส่งมาจากสปป.ลาวนะของคุณดาวนะเป็นเจ้าของแบรนด์ด้วยเฮ้ยมันดูดีมันพรีเมียมถ้าคุณได้ กินเข้าไปเนี่ยรสชาติของกาแฟเนี่ยมันจะกลมกล่อมมันจะหอมหวานนะที่ไหนในโลกนี้มันจะสู้ไม่ได้เลยทุกคนมันคือช้อนที่โคตรวิเศษมหัศจรรย์ ถ้าคุณกินเข้าไปแล้วเวลาหรือคุณออกหน้ากล้องเนี่ยเวลาคุณหยิบช้อนนี้มันดูหรูมันดูพรีเมียมดูแพงมันเข้ากับ prop ข้างหลังมากเลยทุกคนนี่มันโคตรเจ๋ง คำถามคือคุณได้รับช้อนนี้แล้วหรือยังคุณยังไม่ได้รับครับช้อนนี้ยังอยู่ที่ครู แต่ครูจะทำไงให้ขายได้ครูก็ต้องขายฝันครับว่าถ้าคุณเอาไปนะเอาไปกินเอาไปดื่มเอาไปชงเอาไปต่างๆเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าโอ้โหนะครับครูขายฝันครับให้คุณจินตนาการตามสิ่งที่ครูเล่าสิ่งที่ครู present สิ่งที่ครูทำสิ่งที่เรียกว่า storytelling มันคือการขายฝันดีๆนี่เองครับจากการขายช้อน ถามว่าเวลาคุณซื้อไปแล้ว คุณตัดสินใจซื้อเนี่ยคุณไม่ได้ที่จะเอาช้อนไปแล้วนะ คุณแค่ฝันจินตนาการตามสิ่งที่ครูเล่าครับ โลกนี้มันคือการขายฝันครับคุณยังไม่ได้รับช้อนเลยครับแต่คุณจ่ายเงินมาแล้วเนี่ยครับ เหมือนกันครับ ความรักมันคือการขายไอเดียให้อีกฝั่งเชื่อว่าถ้าใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับคุณแล้วเขาจะมีความสุขอย่างไร เก็ตนะครับนะเรียนสั่งรักนะครับเคลียร์ไหมครับ